เราจะมาเรียนเรื่องแรงเสียดทาน โดยแรงเสียดทานเนี่ยครูจะมีวัตถุพื้นผิวอยู่ 3 อย่าง อย่างแรกก็คือฟิวเจอร์บอร์ดนะครับฟิวเจอร์บอร์ดเป็นแบบนี้ สีเขียวนะ อันที่ 2 ก็คือ พื้นไม้นะครับ พื้นไม้ไม้อัดเลย อันที่ 3 อันนี้เป็นพื้น อะไรกระดาษทรายนะครับ มันจะมีความฝืดหน่อย อันไหนเธอว่าลื่นที่สุด อันไหนเธอว่าหนืดที่สุด กระดาษทรายเนาะอ้าวมา อันนี้คือถุงทรายคุณจะให้กลุ่มละ1ถุงเป็นชุดชุดกันนะครับ ให้เธอนะครับ ดึงวิธีการดึงก็คือให้ ถุงทรายนะครับ วางไว้ในแนวราบแบบนี้ นะ และเธอใช้ตะขอตรงนี้ นักเรียนครับเฮ้ยเล่นอะไรกันนะ ดูดิดูแล้วไม่ดูเดี๋ยวทำไม่เป็น ให้นักเรียนใช้ตะขอเกี่ยวนะครับ แล้วดึงในแนวราบ เข้าใจคำว่าแนวราบไหมไม่ใช่เดี๋ยวคุณจะดึงนะพร้อมกันดึง ไม่ได้นะนี่ไม่เอานะ ดึงในแนวราบคือแนวไหน ขนานกับพื้นแบบนี้ เห็นไหมครับ และให้เธอดูว่าใช้แรงทั้งหมดกี่นิวตัน เอาเป็นนิวตันนะ จำเรื่องนิวตันได้ใช่ไหม นะครับ ดึงถุงทราย500 กรัมนะครับ ได้แรงกี่นิวตัน เวลาดึงนะครับ ห้ามกระชาก ถ้ากระชากจะเป็นอย่างนี้ครับเอ้ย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 น้ำหนักแรงมันจะเท่ากันไหมไม่เท่า เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาที่เธอดึงนะครับ ดึงให้นิ่งที่สุด แล้วค่อยๆลาก แบบนี้ นะครับ ครั้งที่1เสร็จแล้วนะ ได้เท่าไหร่จดบันทึกไว้ ครั้งที่2ลองอีกทีนึงเผื่อค่าจะไม่เท่ากัน ทำกี่ครั้งแบบนี้ 3 ครั้งนะครับ เอาค่าเป็นนิวตันนะครับ ใส่ไว้ และเอา 1 2 3 มาบวกกัน หาร 3 เพื่อหาค่าเฉลี่ย ได้เท่าไหร่นะครับ จดเอาไว้ เดี๋ยวเราจะมาทำการ request นะครับทำดีเบตกันว่าจะเป็นยังไง พร้อมยัง กลุ่มไหนเสร็จก่อนเมื่อกี้เนี้ย กลุ่มนี้เสร็จก่อนให้ฟิวเจอร์บอร์ดก่อนเลย ถุงทราย กลุ่มนู้นช้า คุยด้วยทำการทดลองที่หลังเลยให้พื้นไม้ ถุงทราย ถุงทรายถุงทราย กลุ่มไหนเสร็จอีก กลุ่มนี้ไม่เสร็จ กลุ่มนี้ยังไม่เสร็จคุย เสร็จยังไปยังไม่เสร็จ เสร็จยัง ลุย ลุยเลย โอเค